รอดูเครื่องบินนะคะ
นู่น
จะมาหรือเปล่า
นู่น นู่น
เอาเครื่องบินมาแล้ว มาแล้ว อุ้ย ไม่ทัน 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 เอาไว้ เห็นทันไหมคะเมื่อกี้นี้ แป๊บเดียว เสียงคลื่น อันนี้จะพามาดูเครื่องบินขึ้นนะคะ เดินไปนู่นเลย ดูคลื่น ดูเสียงคลื่น น่ากลัวมาก นี่เรากำลังเดินไปตรงที่จุดนะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วค่ะทุกคน แต่นี้ลำนี้มันใหญ่ มันเล็ก เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูใกล้ๆ นะ อันนั้นจุดจอดลานเครื่องบินลำใหญ่ๆ เดี๋ยวเรารอดูเครื่องบินขึ้นกันนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน มาแล้ว มาแล้วค่ะ เดี๋ยวรอเอาใหม่นะ